สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับจี๊ปเร็วกันนะครับทุกคน และเออใช่เล่นกันสองคนอีกแล้ว
Loading guys โอ้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ตอนนี้นี่คือสวิตช์ประตูสู่โลกภายนอก
เฮ้ยไอการมีค้อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีถังน้ำมัน
เออไอการกูมีคำถามเลย
อะไรวะ
แทบทุกคลิปที่มีกูทำไมกูต้องเป็นคนเปิดตลอดเลยวะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ใน map Sinister Bus กันครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ใน map Toy Defense ครับผมโอ้สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ใน map Midnight Burger
พ่อมึงลงตัว สร้างยาวๆ ฮะ ฟันคุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟัน ฟันทองใครเนี่ย เอ้ย
ทองทองคำเลย
นี่คือน้ำมันนะครับ เออ น้ำมันยังไปได้หรอก อย่าเพิ่งเติมดีกว่า
เอ้ยเอาว่ะขับได้จริง
เอ้ย บ้านทางซ้ายอ่ะ
ข้างในมีข้างในมีหนึ่งข้างในมีหนึ่งอีโหเออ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 โดนกัดว่าโอ้กูจะตาย
แล้วถังแก๊สจะเก็บไปไงวะเนี่ย ชิบหายละ
มีที่เก็บอยู่สี่ช่องมึงบ้าหรือเปล่า
จะเสี่ยงไปบ้านทางซ้ายไหม
ได้นะแต่กูไม่นำ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เอ้ย
แล้วคือฟันคุดเอาไงดีวะ
สนุก
เออ เฮ้ยมันขึ้นมาทำไมเนี่ย
เอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่งอยู่ดีๆมันขึ้นมาเฉย โอ้ชิบหายละ
แป๊บนึงกูทิ้งค้อนก่อนกูต้องเก็บของในบ้าน
เร็ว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 
โอ้ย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 
ไม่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 
โอ้ย
เฮ้ยเนมเนม
ไอ้น้ำมันเฮ้ยมีชั้นใต้หลังคามีอะไรเยอะ
เนมมึงจะโดนงับตายอ่ะ
เฮ้ยมึงฆ่าผู้เกิดใหม่ไอ้แค่
ไอ้ยี่เออเออเออโอ้กูตกใจหมด
เราถังน้ำมัน
ไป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 
ไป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 วิ่ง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 
เฮ้ยเฮ้ย
วิ่งวิ่ง
ไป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 เช้าแล้ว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 ผมว่าคลิปนี้มัน render ออกมาแล้วมันจะไม่พังป้อมปราการสุดโหดแล้วทำไมกู lag จังเลยวะ
เฮ้ยอีกชั้นหนึ่งเหมือนกูจะเห็นมีเมดคิดด้วยกัน
มี med kit เดี๋ยวกูขอกินช็อกโกแลตก่อนแม่งกูเหมาไปหมดเลย ลองเติมน้ำมันสักถังนึงดิมันจะเป็นไงวะ
เฮ้ย
ไอ้เจ๊เนี่ย
ก็ว่าทำไมตามด่านมีเยอะจังข้างหน้าบ้านเต็มเลยแต่เราไม่สามารถมีสมองพอที่จะคิดวิเคราะห์แยกแยะได้ว่าบ้านหลังไหนควรไปบ้านหลังไหนไม่ควรไปรถแล้วแม่งโคตรโหดเลยแม่งติดพัดลมไปด้านหน้า
นั่นไงกูว่าแล้ว
โอ้ย ทำไมมึงขัดที่คนดีไม่
ไอชิบหายละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรถก่อนนี่
ปิดหลังรถเลยเออถ้าปิดหลังรถเราจะออกไงเออช่างแม่งเรามีโคบา
มันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยเนมเนมมันพังไม้ได้กูลืมกูลืมกูลืมมันพังไม้
เออนี่เต็มเลยมาทุกทิศทางกันหลังรถโอ้ยเสียง
เฮ้ยมีตัวเล็กด้วยเหรอมีตัวเล็กเหรอเฮ้ยตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็ก ตัวเล็ก
ไอ้เล็ก
นี่ตัวเล็กนี่
โอ้ ยน่ากลัว
อุ้ยเต็มเลย
เฮ้ยตัวเล็ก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 มันงับกูโอ้โอ้
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงอ่ะโอ้ไม่
โลก
No
A few moments later.
ไอ้กำไม่คิดจะซ่อมรถหน่อยหรอมึงรถมึงโล่งโจงมาก
แต่ช่างแม่งเลยบ้านก็โล่งโจ้งเหมือนกัน
ไอ้นั่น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 มีอะไรต้องแวะมีอะไรต้องแวะไอ้กันแวะเลยเดี๋ยวกูจะซ่อมอันนี้ก่อน
สวัสดีจ้านาจ้านายจ้า
เฮ้ยกันรอดไหมน่ะกันรอดไหมน่ะนี่กันไม่จะตาย
มีโคบา มีถังน้ำมันเอากูจะหยิบถังน้ำมันอะไรทำไมกูหยิบไม่ได้อ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเราติดไม้ที่ล้อได้ด้วยวะแม่งทำเป็นรถไฟเลยกูทีนี้เรารู้แล้วว่ารอบเมื่อกี้เราวางไม้ลวกเกินนี่ตัวเล็กมันเข้ามาได้แล้วก็งับไอ้กันตายทำไมกูรู้สึกว่ามันกำลังจะมืดวะ
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวใน ถ้าห้ามมืดปุ๊บเราต้องขับไปต่อ
เชื่อมด้านหลังด้วยดีไหมเนี่ยติดสองชั้นได้ด้วยเหรอเฮ้ยไม้
โว้โว้โว้ โว้โว้โว้ ไอ้ นี่มันรถอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเนมเร็ว
ไอ้การโคบาอยู่ไหน
ครูบาอยู่ข้างในรถแป๊บนึงอี เอาพังดิไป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 
เกือบตายกูไม่น่าเลย
เฮ้ยมึงมาจากไหนมึงใครเนี่ย ตกล่วงไปนะ เอาเนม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 ไอเน
เร็วเร็วเร็ว
ม ไอเน
แม่
ม
ไอ้ตรง
กูไปเลย ไม่ตัวเล็กน่ากลัวชิบหายเลย
มีแบบฐานตรงหนึ่งหมื่นเมตรไหมจะตายหากันหมดแล้วเนี่ย
น้ำมันก็จะหมดชิบหายละ
กูเติมก่อนเดี๋ยวกูเติมไม่มึงไม่ต้องจอดมึงขับไปต่อเลยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเติมไม่อยาก
เฮ้ยเฮ้ยมึงมาเดี๋ยวมึงมาเกิดข้างหน้ากูไปไม่ได้เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยแบบนี้มันขี้โกงโบร
เฮ้ยเช้าสักทีกูจอดตรงนี้แหละ
ซ่อมรถพังยับเลยนะรถกูไอ้กันเก็บอาหารด้วยเดี๋ยวมึงจะตายหายอีกอะโอ้โน กูต้องไปลุยบ้านน่ะมีอะไรมีรูปปั้นแล้วก็มีเงินเออกูจะตายแล้วกูจะ ปืนเจอปืนนะมันจบแล้วมากันไหนๆมึงก็ใกล้ตายแล้วเดี๋ยวกูจะให้ปืนมึงกูเข้าไปลุยบ้านต่อบ้านมันยังเหลือของอยู่ทำไมกูไม่ทิ้งค้อนไว้มันเปลืองช่องเก็บของเนี่ยกูหวังว่ารูปปั้นนี่จะขายได้ราคานะมาปะปะปะไปกันต่อเลยดีกว่าไม่มีอะไรให้เหลือแล้ว บ้านสองชั้นเนอะ
เออเอาข้างหน้าดีกว่าเอาข้างหน้าดีกว่า
เออเออเราไม่น่าไหวแค่ตัวเดียวกูโดนกัดเกือบตายแล้ว
แล้วแม่งน้ำมันหมด
เราต้องเอเข้าไปในอิฐนี่เหรอเฮ้ยแล้วกูลืมทิ้งค้อนอีกแล้วอ่ะทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวค่อยมาเอาร้านขายของข้างทางดีกว่าโอเคไม่น่าใช่มีเจ้าของร้านอยู่หนึ่งตัวเฮ้ยเกือบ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 
มีแต่เงินนะเหี้ยเฮ้ยไอ้บ้านของฉันมีอะไรวะหวังว่ามันจะมีน้ำมันให้กู
แม่งบนหลังคาที่มีคนชมวิวอยู่บนหลังคา เอาลูกปั้น
โอ้โหกูเจอละไปละโว
ขอ อุ้ยมัน้เต็มเลยไอ้ต้นปืนปืน
โว้ กูลงไปก่อนดิกูไม่อยู่ละ
เข้ารถเข้ารถไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วเฮ้ยแต่น้ำมันเราเราหมดไม่ใช่เหรอ
มีอีกถังหนึ่งอยู่
โอเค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 โอ้
เฮ้ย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 ไอ้บ้าแคสไอ้
ย จะตายแล้วอ่ะก็ใช้เลยที่เอ๊ะ
ชิบหายละหยิบก็ไม่ได้ไม่นะเนี่ยไม่ตายตรงพื้นเลยเอาทำไงเนี่ยเมดคิดไม่มีแล้วกูหยิบศพไปเนี่ยไม่ได้
เออจะว่าไปรถไม่ขับถอยหลังได้ปะวะ
One eternity later.
ไอ้ก้านเอาฟันทองคำมาขายสิอู้แปดสิบอู้เราโง่ไปตั้งนานซื้ออะไรดีกันซื้อปืนลูกซองไหม
แล้วแต่มึงอ่ะ
ไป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  ปาพาคารด้านหน้า ข้างหน้ามันมีบ้านหลังยาวๆน่าเป็นโกดังอะไรสักอย่างเฮ้ยเมชิด
เอามาเลยเราต้องวางแผนกันก่อนนะว่า medkit เราต้องเก็บไว้ตรงในรถส่วนขนม candy นั้นเอาไว้ตรงในตัวได้
ปืนพกอีกกระบอกเดี๋ยวกูหยิบเลยเฮ้ยอันนี้เก็บไว้ถือดีกว่าไหนๆเราก็มีปืนพกอยู่แล้วล่ะ
โอ้นี่มันโคมไฟมหาศจรรย์เอ้ย
เร็ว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 
อ่ะรอบนี้ฮักกูตายกูจบคลิปเลยเฮ้ยทำไมกูต้องมาเจออะไรที่น่าสนใจตอนกลางคืนด้วยวะ โอ้ยอะไรข้างหลังเต็มเลยนะ
โอ้ยเต็มเลยรถอยู่กับที่แล้วต่อสู้กับมันกูว่าเราแพ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงโกงกูนี่โอ้โห
เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไม่สปอนอย่างน้อยเอ้ยจะถึงหนึ่งพันเมตรแล้ว
ห้าหนึ่งหมื่นไม่ได้เหรอเนี่ยถังน้ำอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจอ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 ข้างบนอ่ะไม่มีอะไรสำคัญก็ได้ไม่มีประตูเหรอประตูมันล็อกอ่ะต้องใช้กุญแจใช้ไม้เวทบอลพังเข้าไปได้ไหม
ไม่ไม่มีอะไรเลย
เรามีของขายอยู่นั่นก็คือปืนมีอยู่อย่างเดียวด้วย
ฮะ มึงมาเกิดในที่พักกูอย่างนี้ได้ไงเนี่ยคืออะไรอ่ะโอ้โหเกม
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมึงมาจากไหนเนี่ยมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยโอ้
แล้วไม่เคียบเติมก็จะหมดเงินก็ไม่มีไปกันต่อครับ
นี่แวะแม่งเลยถ้าตอนกลางคืนนี่กูชิบหาย
เนี่ย
โอ้ไม่นะเนมเนมแอบในบ้าน
เออ แอบในบ้านเราไม่มีของเราของก่อนปิดเราปิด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 
ปิดด่วนปิดด่วน
มันจะไหวเหรอวะ
เฮ้ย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 
เต็มเลยซ้อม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 
เช้าสักที
ออกจะออกได้ไหมเนี่ยเอาน้ำมันก่อนเร็วแล้วมึงมากินแคนดี้ก่อนเลยอย่างแรกเราไม่เต็มเลย
เฮ้ ย
ไม่เป็นไรเรามีเมจคิดเออได้อยู่น้ำมันมา ทำไมกูรู้สึกว่ารถมันช้าลงอะไรอะต่อสัญญาณ
เพื่ออะไรวะ โอ้ไปยาวๆเลย
กูไปเข้าห้องน้ำก่อน
ไอ้เนมมึงมาเข้าห้องน้ำในตอนนี้เนี่ยไอ้ มึงเข้าน้ำอะไรตรงนี้เนี่ย เฮ้ยมึงมาเข้าห้องน้ำตอนนี้ไอ้ฐานก็ไม่คิดว่าจะปลอดภัยเลย
ไอคอมแบก
มึงมาเข้าห้องน้ำในตอนนี้
อะไรวะเกิดอะไรโอเคกูรู้ละเฮ้ยแล้วประตูไม่ปิดอ่ะ
ถ้าตายรอบนี้กูอ่ะกูเลิกอ่านแล้วเอา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาอีกแล้วอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งโว้ไม่ใช่อีกตัวหนึ่งมันมาจากไหนวะไอ้กูไม่น่าพูดเลยว่าจะจบคลิปไอ้โอ้โห อะไรอ่ะ
เอ้ยทำไมมันยากจังวะลุงยิกไปอัดเดทเร็วดีไหมเนี่ยฮะ
ดีเร็วแม่งกูตามโลกไม่ทัน
A few minutes later.
เออเราเลือกอัดแม็กผิดแบบสุดๆเลยเนี่ยนี่มันก็เก่ารู้เรื่องน้ำมันน้ำมันนี่น้ำมัน
โอ้ย
น้ำมันหมดเรียบร้อย
ไม่นะไม่นะเออเออเฮ้ย
โอ้ย
อ้าวแล้วกูทำยังไงเนี่ยเฮ้ยน้ำมันกูมีนี่หว่ากูไปละ
เออ เอ้าไอ้แวะบ้านแวะบ้านน้ำมันเราหมดแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หูที่หูยังไง
คืออะไรวะไม่ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยกูไปละเฮ้ยมีบ้านข้างๆอยู่ฝากแวะหน่อย กูว่าไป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 
น้ำมันจะพอเหรอวะ
ไม่รู้ก็แวะตามบ้านเออจะแวะไม่ได้นี่หว่าต้องรอตอนกลางคืนก่อน
โอ้ยเสียงไอ้เออเฮ้ยเฮ้ยมึงมาจากไหนโอ้ยด้านหน้าแม่งยับเลยเออวันนี้มึงเกิดน้อยกว่าที่คิดไว้ว่ะอย่าทักเลย
เออนี่อะไร
มึงเตรียมดักไอ้ตั้ง
โอ้ย
แม่งดักโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เนียมเนียมเนียม
แม่งดักไอ้แม่งดัก
เช้าแล้วแวะด่วน
มึงไปด้านซ้ายเดี๋ยวกูไปด้านขวา
กูเจอ med kit med kit ก็เต็มรถแล้วเราไม่ใช่เหรอวะ
เออจะตัดยังไงให้มันสนุกวะเนี่ย
Two thousand years later.
จะถึงเจ็ดหมื่นแล้ว เอาไม้ปล่อยได้อีกแล้ว
อยู่ตรงไหนว่ายกันฝั่งไหนฝั่งไหน
ตาย
ว้าวมันอยู่ในรถมันอยู่ในรถโอ้กูเกือบตายเพราะตัวเล็กตัวเดียวเอาออกเร็วเอาออกออก
เฮ้ย
เออมึงบ้าหรือเปล่า เออ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วกูถือถังน้ำมันอยู่
ไอ้การไม่ตบชักกระตุกไปไหนน่ะก็นึงไอ้การกูกำลังปิดตรงนี้อยู่กำลังสร้างงานศิลปะไอ้อะ
เอาเอากู
เวลาที่
เอาเอา
โอ้ โนแมป กลัวแมปมาเล่นเนี่ย
กูมาดูมึงก็ได้
กูว่าเราถึงมาเออกูว่าเรามาถึงจุดจบแล้วไหวกันงั้นกูจะรีบขับไปแปดหมื่นเมตรละกันพวกเกมที่อะไรมาเล่นเนี่ยถามจริงเถอะ
เออว่ะเอาต้นไม้หายเอาโอ้โหรถกูลอยฟ้าด้วย
ฮะรถลอยฟ้าเหรอกูก็เห็นรถปกติไม่ใช่เหรอวะ
เดี๋ยวหรือว่าแมปกูมันไม่โหลดวะ
น้ำมันมันก็จะหมดแล้วเข้าเพื่อนกูรู้ว่ามึงขับไปถึงแปดหมื่นเมตรได้กูเชื่ออย่างนั้น
อย่าเพิ่งหมดไม่หมดดิ
โอ้โน
ไอ้ ตอนนี้คือกูเห็นไอเนี่ยมันยืนอยู่กลางกาแล็กซี่อะไรไม่รู้ไอ้แม่งเดินอยู่กลางอากาศไอ้
ไปในบ้าน ถึงแปดหมื่นเมตรแล้วนี่เครื่องช่วยหายใจ
เหมือนกำลังจะช่วยชีวิตคนไหน
โอเคเขากลับมาหายใจแล้วไปต่อนั่นแปดหมื่นเมตรเย้
กูไม่เห็นเลยไอ้สัส
ว้าว อุ้ยเกือบตายอย่าบอกนะว่ามันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะคงไม่ใช่ว่าแบบนี้มันจบที่แสนเมตรทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีบอสไม่มีอะไรเหรอ
เกมนี้มันบอกว่ามันไม่มี ending
โนแล้วกูเล่นมาตั้งนานเลิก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 แยกย้ายแยกย้าย
เลิกเลิกเลิกนอนนอนนอนว้าว